รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร การสนับสนุนการใช้ชีวภัณฑ์ สนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ขยายได้จำนวน 3,876 ขวด เชื้อจุลินทรีย์พร้อมใช้ได้จำนวน 3,451 กิโลกรัม สนับสนุนแมลงศัตรูธรรมชาติ แมลงตัวห้ำจำนวน 104,100 ตัว แตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าวจำนวน 7,645 มัมมี่ สนับสนุนสารสกัดธรรมชาติ สารสกัดสะเดาได้จำนวน 263 ลิตร โครงการส่งเสริมการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ออกหน่วยให้บริการ สนับสนุนชีวภัณฑ์ให้เกษตรกร พร้อมจัดนิทรรศการการควบคุมศัตรูพืช จำนวน 10 ครั้ง มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน 634 ราย โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินให้ความรู้อบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานแก่กลุ่มเกษตรกร จำนวน 3 ครั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 60 ราย โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมการฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตรหมอพืชชุมชน ปี 2566 ดำเนินการแล้ว 1 ครั้ง จังหวัดชุมพร มีเกษตรกรเข้าร่วม 14 ราย การสนับสนุนวัสดุผลิตปัจจัยควบคุมศัตรูพืช สนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ขยายให้แก่สจช.ได้จำนวน 10,459 ขวด สนับสนุนเชื้อจุลินทรีย์พร้อมใช้จำนวน 8,500 กิโลกรัม สนับสนุนแตนเบียนบราคอนฮีบิเตอร์จำนวน 419,000 ตัว การศึกษาเรื่องการจัดการดินและปุ๋ย ผลของการใช้ขี้เถ้าปาล์มน้ำมันในการปรับปรุงคุณภาพดิน ต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตผักชี อยู่ระหว่างการเก็บผลการทดลอง โครงการ 1 อำเภอ 1 แปลงเกษตรอัจฉริยะ ได้จัดทำแปลงต้นแบบ ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชแปลงทุเรียน ดำเนินการสำรวจแล้ว 30 ครั้ง การดำเนินงานภารกิจอื่นๆ งานให้บริการตรวจวินิจฉัย ให้คำปรึกษา และสนับสนุนชีวภัณฑ์เพื่อควบคุมศัตรูพืช โดยมีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน 687 ราย งานข่าวประชาสัมพันธ์จำนวน 270 ข่าว งานวิทยากรถ่ายทอดความรู้จำนวน 32 ครั้ง จัดสถานีเรียนรู้งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day จำนวน 8 ครั้ง ร่วมจัดนิทรรศการสำหรับศึกษาดูงานโครงการฟาร์มอัจฉริยะทางเลือกเกษตรกรรุ่นใหม่ ภายใต้กรอบ IMT GT การจัดการโรคใบร่วงยางพาราด้วยวิธีผสมผสาน สำรวจและติดตามสถานการณ์ระบาดของศัตรูพืชจำนวน 30 ครั้ง ให้การต้อนรับคณะเข้าศึกษาดูงานตามฐานการเรียนรู้ภายในศูนย์จำนวน 56 คน และนักศึกษาฝึกงานจำนวน 11 คน ร่วมเป็นวิทยากรอบรมกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ให้กับทหารกองประจำการ และสนับสนุนชีวภัณฑ์ให้กับโครงการทหารพันธุ์ดีจำนวน 17 ครั้ง